การตัดท่อ คัตเตอร์ตัดท่อทองแดงมีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง ตัวเรือน คัตเตอร์ สอง โรลเลอร์ สาม ใบมีด สี่ ตัวปรับเร่งใบมีด ห้า รีมเมอร์ วิธีการตัดท่อทองแดง หนึ่ง เตรียมท่อทองแดงที่ต้องการตัด ขีดเครื่องหมายตำแหน่งที่ต้องการตัด สอง หมุนเปิดใบมีดให้ห่างออก พอที่จะวางท่อบนโรลเลอร์ได้ สาม หมุนตัวปรับระยะใบมีด ให้ใบมีดฝังลงในเนื้อท่อทองแดงเล็กน้อย ในตำแหน่งที่ต้องการตัด สี่ หมุนตัวคัตเตอร์ช้าๆรอบท่อ จะทำให้ใบมีดฝังตัวลงในเนื้อท่อทองแดง ห้า หมุนตัวปรับระยะใบมีดลงในเนื้อท่อทองแดงอีก แล้วหมุนตัวคัตเตอร์ช้าๆรอบท่อ ทำซ้ำๆจนท่อทองแดงขาด หก เมื่อท่อขาดจะเห็นว่าท่อทองแดงบริเวณที่ถูกใบมีดตัด จะมีรอยมีคม เพื่อลบคมให้เรียบ ใช้รีมเมอร์หมุนควงภายในท่อ เศษคมท่อจะหลุดออก ข้อควรระวัง การคว้านปลายท่อด้วยรีมเมอร์ ต้องเอียงท่อให้เศษผงท่อไม่ไหลเข้าไปในท่อ